เพราะว่าเขาไม่ให้ออกจากพื้นที่ มี เอฟ ซี จะมาเที่ยวหาอยู่ เคยเห็นจักเธอหรอก เพราะว่าจะมาเที่ยวหา
ก็เห็นเนี่ย
เพิ่นโทรมาเพิ่นบอกว่าออกจากเขตบ้านบ่ได้ว่าซั่น เพิ่นจะโทรมาเอาว่าซั่นได้ คุยเอามาแลงน่ะ ล้มเป็นเวลาล้มภาษา
เอ๊ะ
มึงสิมาบ่มาบ่มามึงบ่ต้องมาสิละ <laughs> ที่เพิ่นจะมายาม มาแต่อัน อีหยังก็ ไอ อะไรวะ พิษโลกอะไหมใกล้ๆพิษโลกอะนะ เพิ่นมาบ่ได้ อีโดนเติบเพิ่นสิมาได้นะ บ่แม่นหมดปีนี้เพิ่นสิเพิ่นสิมายาม
ปกติ
บ่ได้ง่ายละเมีย
งานกันงาน หลาย
มีอันนี้แหละบ่ได้เขาเรียกว่าสิบ่ได้เมียย้อน ย้อนโรคมาหากันบ่ได้ล่ะคิดฮอดกันก็ได้ โรคระบาดเศร้ากันความมาเยี่ยมมายามกันฮักทุกคน
หาก็เรื่องละ
อืม ฮักน้องดาวปะล่ะ
บ่
<laughs> เศร้าฮักแล้วติ น้องดาวหนีปะแล้วติ เดี๋ยวน้องดาวก็มาหา เดี๋ยวจะเอาไม้ละพวกเขา
ไม่ละ
เจโอ้เอาผู้ใหม่ ดีแล้วคนเราต้องไปทางหน้าเรื่อยๆ เมื่อผู้เก่าเขาหนีไปแล้วก็หาคนใหม่เข้ามา เรื่องจริงได้เนี่ย
หาก็ไม่แล้ว
อันนี้ก็ปลูกไว้ข้างบ้าน ดอกไม้ ที่เพิ่น เอฟ ซี เพิ่นซื้อมา พี่เมตตามหานิยมซื้อดอกไม้มาให้ ปลูกไว้ออกแล้ว มะม่วงก็ มะม่วงกับเพิ่นอันนั้น เพิ่นซื้อมันใส่ฮะ ปลูกมาจนสองปีหัวก็ได้กินเนี่ย หมากแง่เหลืองแล้ว สิใคร ยังขาดค่า ที่ยังมันยังขาดค่าเด้อปลูกค่าก่อนเดี๋ยวจะเพิ่นจะว่าบ่มีค่าเด้อ
ของผิด อ่ากินไป
ทำหง
เปิดพักครับ
แซ่บฮักแซ่บแน่
หาป้าตื่นๆว่า
กินยำไหนแซ่บยำนั้น
คือพวกกัน
ตำบักหุ่ง
อีสานอีหลีกินข้าวขับได้ต้องมีตำบักหุ่งนำ
หมูครับหมู
ใช้โดรนบินเอา
เลยบ่เป็ก
กินลงไป
เป็กเกอร์
ย่างดูกของเมียกัน อันมีเมีย หลายคนก็ดีด้วยเนี่ย จื้อไว้เด้อย้ำเอาเมีย มีบอกเทคนิค แต่มึงยังบ่เข้าใจไปถามไอ้โศก
<laughs>
เข้าใจได้ละ
เอาอยากกินหยังก็ฟ้ากินซะซะนะ กินให้อิ่มเด้อ
เอาโศกเป็นผู้เชี่ยวชาญนี่
หัวหน้าพาเป็นคือเก่าแหละ
มันไปได้แล้วก็ขอขนแข่งแล้ว เอาขุดจิโปมมั้งมันนี่ไหม
โอ้หากินหยาน้องง่วง
มาแล้วมันจะง่วแม่ไหมเนาะ มาเทียนอดบ่ได้เด้
จะกินง่วงจ้ะ
มาแล้ว
เห็นน่ะ
ฉีกงัว
เคยติคือว่าเว้าดูแท้
ก็บอกกันจบเมื่อกี้นั่น
<laughs> อ๋อส่งมาจีนน้ำแดดดิ <laughs> ไว้ขนาดได้อาโชคเนี่ย
ลาบเป็ดบ่ฮะ ลาบเป็ดบ่
หลับว่า
ลาบเนาะมื้อนี้เนาะ เกิดอีกบ่มื้อนี้
กินแต่เฮา
กิน แก้วัด
เด้หญ้าหลังบ้านเนี่ยแกวัด
สมุนไพร
ข้างหลังหั่นเด้
อย่าจงไว้จะกินยามหิว เดี๋ยวสิเกี่ยวไปให้ดอก
ไม่ไป
ให้เจ้าแล้ว
เฮ้ยข่อยบ่ต้องเกี่ยวหรอกค่ะ
อืมคอยลามไปนี่บ่
หมดแล้ว ข่อยกินก้อนเจ้าแล้วนะ หญ้าอ่อนข่อยกินหมดจงแต่หญ้าเฒ่าแว่น
อย่าเท่าเจ้ามัก อย่าอ่อนคอยมัก
บ่ตอนนี้แขวบ่ค่อยดีหยำบ่ได้แล้วหญ้าเฒ่า ไปกินหญ้าอ่อน
อ้าเพื่อก็
โอ้เนาะ
เบาหวานขึ้น มาแล้ว หมูอย่างนี้ว่า
ที่ของ
หมูป่าหมูบ้านหมูฟาร์มหมู
มีประตู
กี้หมูหยังมีหมดแต่กูเขาก็ได้กินมันนี่หมูอันนี้
เป็นหยัง
หมูทะเล
เดี๋ยวเบิ่งอันย่างเนี่ย
มันคืออะไรนี่อยู่
นี่ตัวเทียมกันหมูทะเลตัว
ที่ยากหมักเด้
มึงเป็นผู้เฮ็ดเองแม่นบ่
ที่ยากเป็นคนหมักเด้ บ่เกี่ยวกันเด้ นี่เป็นผู้บอกที่เนี่ยเป็นผู้หมัก บ่เกี่ยว
น้ำกันทั้งสอง
เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อจ้าร้อนแล้ว นี่ที่นี่แดดแล้ว เอาฝากได้ที่เนี้ย ขอบคุณ เอฟ ซี
ฝากติดตามกดมากกดริ่ง
มากินข้าวนำกันเด้อ
กด กดดิ้งดองบ่
จริงงง
กดดิ้งดองมันอายเฮงบ่
I love you ของที่เนี่ยเป็นจังได โอ้ยเนาะ เฮ็ดก็บ่ถือเออฉันจ้ะ ฉันสมัยหน่อยนึง แซ่บบ่หมูทะเล
แล้วทั้งหัวเริ่มงอกแล้วสิย่อมแล้วมื้อนี้
โอ้ยเนาะ มันต้องยอมดอก
ยังไม่ได้
โกนไปรถ
ก็ห้ามออกบ้านจ้ะ
อืม เด้ทานหั่นเด้ทุบๆมาจะยอมให้พ่อจ้ะ
หัวซุปใส่หม้อหนึ่งแล้ว